สกสส่งเสียงหนึ่งทีได้ไหมครับ ขอบคุณครับ โย่โย่ เจอแต่ครั้งแรกรู้ไหมหัวใจแทบหยุดเดินผมอยากจะจีบจีบจีบแต่กลัวไม่ติดเพราะสวยเกินนี่คนหรือนางฟ้าเนี่ยยิ่งมองก็ยิ่งเพลินผมจีบไม่เก่งเหมือน Blacksheep นะแต่เอารหัสบัญชีไปเลยเชิญออยถ้าคุณได้รู้จักผมจะสอนให้รู้จักรักจะให้สนุกไม่รู้จบในใต้ผ้าห่มผมเจ็ดยับอ่ะถ้าพูดอะไรแรงที่บนเวทีขอโทษครับแค่อยากได้คุณนั้นมาเป็นแฟนอะไรก็ได้อ่ะผมยอมครับเดีย โอ้โห สุดใจ เป็นไงล่ะ คุณมีมากกว่าผมเปล่า ลองดูนะ
ว่างั้นเดียวเอ๊ะเอาเป็นว่าผมจะไม่จีบแต่เรามาแต่งกันเลยไหมพอดีผมเก็บเงินมาหลักเจ็ดหาใครสักคนมาช่วยใช้คุณจะสบายยิ่งกว่าเจ้าหญิงอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นผมทำงานสุจริตถึงหน้าผมเหมือนเอเย่นเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้ถ้าหากอยู่กับผมเอาเลขบัญชีไปเลยก็ได้ถ้าหากว่าคุณนักขัดสนไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษาหน้าสดก็ไม่ว่าผมจะดูแลดีกว่าคลินิกไม่ให้เป็นสิวหรือขึ้นฝ้าเลยครับ ขอเสียงหนึ่งที
บีดมาครับพี่ โอ้โห Yo What's up อ่ะ บ้านผมก็มี รถผมก็มีธุรกิจผมก็ดีแต่ว่าแฟนผมไม่มีไม่รู้จะทำยังไงเลยอยากให้คุณมาช่วยทีช่วยเอาใจมาทางนี้แค่นี้ก็ฟินแล้วคนดีและวันนี้ใครจะชนะผมไม่รู้แต่ที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยผมบอกไว้เลยไม่เจ้าชู้จะให้เธอหมดใจไม่เชื่อก็ลองมาคบดูผมแล้วไปก็เขินไป Oh baby I love you love น้องเดียเลยอ่ะโอ้โห เป็นไงล่ะ คุณเปย์ได้มากกว่านี้เปล่า
จัดไปถ้าหากว่าคุณยังลังเลแสดงว่าคุณน่ะหลายใจถ้าผมมีใจแค่ดวงเดียวแต่มีแบงค์พันอยู่หลายใบจะทำงานหนักไปทำไมถ้าเจอคนดีแล้วมีตังค์ถ้าคิดว่า Urius ดีกับผมบอกเลยว่าควรไม่มีวันเป็นคนปากร้ายแต่ว่าจริงใจเสมอต้นเสมอไปถ้าหากคุณเลือกผมในวันนี้แถวบ้านที่ดินบนหาดทรายและแถมข้าวสารอีกสิบกระสอบถ้าหากคุณกลัวว่าอดตายพาพ่อพาแม่คุณมาอยู่ด้วยเดี๋ยวผมดูแลตลอดไป นะจ๊ะ ขอบคุณครับ